ອ້າວ ມື້ນີ້ຊິມາຣີວິວກ່ຽວກັບບ້ານເມືອງຂອງຂ້ອຍເນາະ ນີ້ ກໍຄືບ້ານຂ້ອຍເນາະ ເສັ້ນທາງມັນເບິ່ງເປັນ ຕາຢ້ານ ແຕ່ ບໍ່ເຄີຍເກີດເດ້ອຸບັດຕິເຫດຫັ້ນນະ ບໍ່ເຄີຍ ເອີຍ ອ້າວ ຕາຍແລ້ວ ກຳລັງເວົ້າຕາຍ
อือหือ หูสวย เอ้า ทุกคนทุกคนทุกคนดูคลิปของเรานะครับ และก็พยายามที่จะห้ามขำกับสิ่งที่จะได้พบเจอต่อไปนี้ ผมคิดว่ายาก เพราะยังไงคนไทยเขาดูอะไรกันที่มันฮาๆอยู่แล้ว คุณก็มาดูผมก็เป็นส่วนหนึ่งของความฮา คุณจะกั้นขำได้จริงๆเหรอ ผมว่าให้คุณมาลองพยายามดู
พวกมึงเป็นควยอะไรเล่าไง
ฮะ
ฮะใส่เดี่ยวกูไม่เล่าฮะ
อุ้ย เปิดมากูก็โดนด่าเลย อะไรกันครับเนี่ย อืม หลอก อุ้ย <laughs> อุ้ย โอเค เพลงโจ๊กเกอร์ อืม วิวสูง อ้าว ได้กินนักเก็ตชิ้นเดียว เบอร์เกอร์ทั้งชิ้นไปแล้วจ้ะ อืม อ๋อ จะไม่โดน โอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าขอให้ไข่พี่กลับมาไวๆนะครับ โอ้ อู้ เป็นเสียงกรีดร้องที่ทำให้เรามีความสุขอย่างนั้นสิ อืม เอาที่กดลิฟต์ จีเนี่ยครับผม โคโรนาไวรัสตายเกลี้ยง อ๋อ ดอกบอลจากที่สูง
Are you okay?
You are my destiny.
อืม แฮร์รี่พอตเตอร์แก่แล้ว ดูตอนนี้ดิ ตัวจริงเหรอ <laughs> น่าจะคนหน้าเหมือนก๊อปปี้โชว์อะไรอย่างงี้มากกว่านะ Try not to laugh extreme โ ห
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
เขามาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรโจร <laughs> อย่าเข้ามานะ ฉันกำลังแจ้งตำรวจอยู่ โดนปิดทิช
ອ້າວ ມື້ນີ້ຊິມາຣີວິວກ່ຽວກັບບ້ານເມືອງຂອງຂ້ອຍເນາະ ນີ້ ກໍຄືບ້ານຂ້ອຍເນາະ ເສັ້ນທາງມັນເບິ່ງເປັນ ຕາຢ້ານ ແຕ່ ບໍ່ເຄີຍເກີດເດ້ອຸບັດຕິເຫດຫັ້ນນະ ບໍ່ເຄີຍ ເອີຍ ອ້າວ ຕາຍແລ້ວ ກຳລັງເວົ້າຕາຍ
อือหือ หูสวย เอ้า <laughs> ไม่ให้เกียรติคนที่กำลังรีวิวเลย นี่มันเกิดต่อหน้าต่อตาเลยนะนี่นะ เพื่อนแบบนี้มีอยู่จริง <laughs> กูยืนขำดีกว่าแทนที่จะไปช่วยมัน ส่วนใหญ่จะเกิดในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ย อะไร <laughs> วิดพื้น หู ไม่ไม่ สาทำหน้าตึงมาตั้งนานแม่ เจอแบบนี้เขาเรียกหักเหลี่ยมพลัดทวิสคดีพลิก
มองหน้ากูแบบเนี้ยมีปัญหาปะตบปะ
อืม
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่มองหน้าจะตบแล้วเหรอ
เออ
เออสิกูคนจริงกูจะตบทำไมอะ
เออ
ใช้แต่กำลังมีสมองปะเนี่ย มีมากกว่ามึงก็แล้วกันอะ
เย็ดเค สองสมอง
อ๋อแล้วมีโครโมโซมปะเนี่ย ก็มีมากกว่ามึงก็แล้วกัน
อ่ะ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 ใครเข้าใจฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับมีโครโมโซมมากกว่าหมายความว่ายังไง ฮ่าฮ่าฮ่า อะไร อุ้ย <laughs> โอเคโอเคฟื้นแล้วอืมนึกว่าจะได้กินเนื้อหมูปิ้งซะละ
Excuse me, sir. <clears throat> Excuse me. Do you have time to talk about our Lord and Savior Jesus Christ?
หุ้ยตัว อะไรอะ
Hey, don't run from the Lord.
<laughs> อ๋ออีกัวน่าเหรอโหทุกคนต่างประเทศมันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่เนื้อความเนี่ยประมาณว่ากำลังขายคัมภีร์ไบเบิลแล้วพอขายพวกคนก็วิ่งหนีอะไรแบบนี้นะครับ พี่คนนี้เยอะมากเลยนะ ผมสงสารน่ะผู้หญิงที่ยืนอยู่ดีๆทำไมต้องมีความตลกแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วย เอ้อ เดี๋ยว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  <laughs> ไปไป เออเป็นบ้านผีสิงนะครับอันนี้เป็นกล้อง ซี ซี ผีเดินเข้ามาตามแล้วไม่เห็น เรียบร้อยเลื่อย <laughs> ก็ได้อย่างชอบเลย อะไร คอสเพย์ เออถ้านิโม่เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะผมว่าหนังสยองขวัญโทษที่
แม่โดนทักว่าหล่อนะเขาก็เก๊กทั้งวันเลยไอ้บ้าคนนี้นี่ยังไง
โดนทักว่าหล่อ อู้
ขออีกทีนี่ขออีกที โอ้โหยิ้มมุมปาก
โอ้โห โคตรหล่อ
That is rude. That is rude.
หยาบคายมาก
Stop.
หยุด
You.
เรียบร้อยไปหาของเล่นมาให้น้องเล่นเถอะอย่าให้เล่นมือเลยเดี๋ยวเป็นแผล
เอามันบ่คือเขาหรอคือกบใส่ใหม่กูว่า
<laughs>
When you and your siblings are supposed to be asleep.
ควรนอนหลับแต่อยู่กับน้อง อ๋อขำ แล้วมึงหัวเราะดัง เชี่ย โอ้ เค โอ โอ้โหนี่แม่เนี่ย เรียบร้อย แล้วมึงจะพูดทำไม แม่กำลังคิดเลยว่าหลับแล้ว แต่ว่าจริงๆแม่ก็ต้องรู้ป่าวะ อืม ครับ
You missed a spot.
<laughs> นึกว่าจะมาช่วย ไปจี้เขาว่าทำความสะอาดไม่ดีก็เลยโดน
เธอยืมตังค์สองร้อยดิเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
มึงก็รอพรุ่งนี้ดิจะได้ไม่ต้องยืม
โอเค
เขาบอกว่าเมียเขาเป็นคนง่ายๆ ผมเข้าใจแล้วครับ
รีวิวการลดน้ำหนักภายในสองเดือนค่ะ
อืม
ไปดูคนอื่นกูไม่ได้ลด
ฮะ พูดให้ฟังเฉยๆ โอเค
Okay, the plan for today is to stay inside, stay safe,
โอเค
and don't spread the virus.
อยู่ในบ้านก็อย่าไปสเปรดไวรัสนะจ๊ะเขาบอกให้ทุกคนอยู่ในบ้าน สังเกตพี่ตรงกลางไหมครับ แกกำลังขี่มอไซค์ว่ะ ผมว่าอันนี้ผมเคยเห็น แต่ซ้ายล่างก็พอได้อยู่เหมือนกัน พอดีแสงมันไม่ได้ มีอะไรหลายอย่างให้สนใจพอๆกันเลย โอ้ <laughs> ห้องตัวเองมีไม่อยู่มาอยู่ห้องกูต้องเจอแบบนี้ นี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดแหละ แต่ว่าไม่กล้าทำ
สู
หมูทะ
พ่อโคตรแม่สูบ่พาแดกหมูกระทะยามฮ้อนแม่นบ่อีจอย
เอากูพ่อได้อยื้อล่ะกูบ่ฮ้อนบ่หยังนี่ล่ะ ฮ้อน
<laughs> โอเค วันที่อากาศร้อนๆเนี่ย กินหมูกระทะ ไปกินชาบูในห้องแอร์ดีกว่านะ
วังวังว้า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 วังวัง
นั่นแน่ โอ้
にゃんにゃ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 
เฮ้ย
にゃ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 
<laughs> ใส่ถ่านกี่ก้อนนะตัวเนี้ยพี่ <laughs> ส่วนตัวผมชอบคอนเทนต์นี้นะ แต่ไม่รู้ทุกคนชอบหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ กด subscribe เพื่อมุ่งสู่หนึ่งล้านห้าแสน subscriber ไปกัน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนเหมือนเดิม ดูแลตัวเองนะครับ ไม่ดราม่านะทุกคน